สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์ ภู่ละมาดวันนี้จะมาถอดประกอบไดชาร์จครับ
ไฟบวกจากแบตเตอรี่ ไปที่ขั้ว50ของโซลินอยด์
ถอดฝาหน้า ถอดน็อตฝาหน้าครับ
ไฟบวกจากแบตเตอรี่ไปที่ขั้ว ST
หายโอ้ โอ้ดูตอนไม่ตกอ่ะ
ผ่านขดลวด
ไม่ตกเหรอ
ยึดและไฟลบ ลงกาว และผ่านขดลวดดึง
ทำได้นี่
ถอดฝาหน้าครับ
เออน็อตอยู่ไหน
เข้ามอเตอร์ แล้วลบลงกาว
น็อตไม่ติดอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่เหรอ ไม่ กรอบไหม
ถอดน็อตยึดชุดไดโอดครับ
แล้วทำไง
ฮะ
ไม่ได้หมุนที่ตรงไหน
มอเตอร์สตาร์ททำงานปกติครับ
นี่มันไม่อร่อยเลย
ต่อไปทำการตรวจสอบ
ผมคิดว่าอร่อยเลย
ขดลวดดึงและขดลวดยึด
ฝรั่งใช่ฝรั่งไหม
สปริงและสปริงกับ
เนี่ย
ไฟบวกจากแบตเตอรี่
ถอดประกอบ
ไปที่ขั้ว ST
มอเตอร์ชาร์จ
จะทำให้ถ่านช้าลง
10 นาทีอ่ะ
ขดลวด ไฟลบ ลงกาว
ถอดน็อตฝาหลังครับ
ไปทำข้างในวะ
ไหน ในห้องมีเกียร์เลย
ถอดขั้ว C ออกจากขั้ว
ไม่กิน
N
ถอดฝาหลังครับ
ไฟบวก
นี่โอเคแล้ว
ไปเบรกดูบาย
เนี่ยเขาจะไปเก็บก่อนแล้วครึ่งหนึ่งเลย ขายครึ่ง
สาวเข้าแบบนี้บายไปเข้า
โอ้สอบนี้เหรอ
ตรวจสอบว่าลูกปืนแตกหรือไม่ครับ
และ
สอบไปเหรอ
ผ่านไปที่ขั้ว
ไม่แตกครับใช้งานได้ปกติครับ
N
ผู้เล่ไดชาร์จครับทำหน้าที่
พูดเดียวนะ
ได้จัดไป
รับส่งกำลังจากเพลาข้อเหวี่ยง
ไปดิ เอาไว้ดิ
ที่หน้าเครื่อง และส่งกำลังผ่าน
ว่าส่งก่อนให้กลับมาคุยกับโอ๊คด้วย
โดยสายพานเพื่อให้โรเตอร์หมุน เมื่อโรเตอร์หมุนทำให้อัลเทอร์เนเตอร์
ถูกไหมแต่ตอนนี้ถูกไหม
สามารถแปลง
ผมก็
ไฟออกมาใช้งานได้
และทำให้ไฟ
อันนี้ไม่เลยโอ๊ค
ลัดวงจร
ฝาครอบหน้า
ไปที่ขั้วลบ
ทำหน้าที่
ลงกาว
ยึดผู้เล่ไดชาร์จและยึดโรเตอร์
ไหนแล้ว
ฝาหลังทำหน้าที่ยึดชุด
แล้วนี่มันน้ำขึ้นมาทำไง
ขดลวดสเตเตอร์และยึดชุด IC และไดโอด และตัวแปลงถ่านเข้าด้วยกัน
มันไม่ลงแล้ว พอขึ้นมาแล้วจะทำไงอ่ะ
วงแหวนสลิปลิง
ทดสอบรถดึง
จะมี
ทำงานปกติครับ
วงแหวนสลิปริงบวกและสลิปริงลบ
ทดสอบขดลวด F ทำงานปกติครับ
สลิปริงบวกจะทำหน้าที่เอาไฟ
ทดสอบตะปู ทำงานปกติครับ
มาจากแปรงถ่านผ่านขดลวดโรเตอร์
แล้วมัน น้ำขึ้นมา
และออกมาที่สลิปริงลบ
จาก แบตเตอรี่ไปที่ขั้ว
เอาแล้ว
C
และออกที่แปรงถ่าน
จะทำให้ผ่านมอเตอร์
แล้วเข้าที่ขั้ว F ลงกาว
ไฟลบลงกาว
จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กชั่วคราว ที่ขดลวดโรเตอร์ครับ
มอเตอร์สตาร์ททำงานปกติครับ ขอบคุณครับ
ขดลวดสเตเตอร์ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการเหนี่ยวนำ สนาม แม่เหล็ก
ได้
ของโรเตอร์ขณะหมุนครับ
ได้ไหม
ไดโอด
ไม่สิ
จะทำหน้าที่ แปลงกระแสไฟสลับให้เป็นกระแสไฟตรง ไดโอดจะมีบวกและไดโอดลบครับ
ไม่ได้
IC Regulator จะทำหน้าที่
เพราะว่าสนใจ
ควบคุมการชาร์จและ ตรวจกระแสไฟฟ้าและควบคุมหลอดไฟเตือนครับ
ไม่ได้ ขาดแน่
ประกอบครับ
เข้าใจยากไม่เยอะ
ไม่ได้ น้อย
นะ
ใส่เข้ามา
วิดีโอ
พอเลย ดูมันก็เขาบีนะ ไม่เขาบีเขาตรงนี้
จบแล้วเนี่ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว
ไอ้เหี้ยดาว
เขาวันเกิดแรก ทีแรกได้ประมาณ3 ก็11 11 1พอแล้ว
ที่จะให้ถึงเหรอ
เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องรู้เลย
เราไปบนมายัง
นะ
ไปบนมายัง
บนแล้วบนตั้งแต่อยู่ในห้องคำนวณแล้ว นะโมสามจบนะโมสามจบ
แล้วถ้าผ่านเราไม่ไปโดดน้ำนี่ระวังนะระวังซวยนะ
โอ้ข้าโดดเยอะอยู่แล้วแหละเองคอยดูไว้เลย หลังเลิกเรียนนะเลิกคนไปแล้วอะ
เฮ้ยอะไรวะ
ถูกไปกล้านะกูรู้
ผมก็ใส่นี่เขาจะเก่งนะ
อ้าวเหี้ยเอ้ยลืมใส่นี่
เอาไปเลย
มันเหลือเรียกเข้าด้วย เฮ้ยจะเข้าในซ้อมบาสดีกว่า ไม่ซ้อมอีกรอบเลย
เดี๋ยวก็ซ้อมอีกรอบมึงท้าต่อ มึงซ้อมเลย ไม่เอามาซ้อม ไอ้บอลมึงก็แคปไฟเบรกไว้บอก
ทำอะไร
ไฟเบรก ไปเขียนวงจร
ไทยของปล่อยไว้
ไปเขียนวงจรไฟเบรก ฝั่งนู้นนะนาย จะข้ามมาเนี่ยทำได้
เสียนจัดอะ เฮ้ยปิดตรงเป๊ะเลยเว้ย
ไอ้มิเตอร์กว่าไอ้โอมิเตอร์กว่าไอ้
เออ
นี่หรือเปล่า
ขอบคุณครับ